ขวัญ หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ทำงานในร้านกาแฟเล็กๆ ในมหาวิทยาลัย เธอแอบรัก ภีมที่เป็นรุ่นพี่เรียนอยู่คณะวิศวกรรมมาตลอด4 ปี โดยไม่เคยเอ่ยปากบอก รักข้างเดียวที่เธอเก็บไว้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จนวันหนึ่ง ภีมกำลังจะเรียนจบ และขวัญรู้ว่าถ้าเธอไม่พูดวันนี้ เธออาจจะไม่มีวันได้พูดอีกเลย วันหนึ่ง ภีมเดินเข้ามาซื้อกาแฟพร้อมรอยยิ้มธรรมดาธรรมดา แต่กลับทำให้โลกของขวัญเปลี่ยนไป นับแต่นั้นมา ขวัญแอบมองเขาจากระยะไกลทุกวัน เธอจดจำรายละเอียดเล็กๆ เกี่ยวกับเขา ตั้งแต่เมนูกาแฟประจำไปจนถึงเวลาที่เขาชอบนั่งอ่านหนังสือคนเดียวตรงมุมหน้าต่าง ขวัญ น้ำเสียงเรียบนิ่งแต่อบอุ่น ฉันไม่เคยคิดว่าความรักจะเริ่มจากอะไรที่ธรรมดาได้ขนาดนี้ แค่แก้วกาแฟ แค่รอยยิ้ม แค่เขาที่ไม่เคยรู้จักฉันเลย วันหนึ่ง
ขวัญ น้ำเสียงเรียบนิ่งแต่อบอุ่น
ภีม ได้เดินเข้ามาที่ร้าน
ฉันไม่เคยคิดว่า
ภีม ลาเต้ร้อนครับ
ความรัก
ไม่หวาน
จะเริ่มจากอะไรที่ธรรมดาได้ขนาดนี้
ขวัญ หันไปมองอย่างแอบตกใจ
แค่แก้วกาแฟ แค่รอยยิ้ม
ก่อนจะพยักหน้า
แค่เขา
แล้วทำกาแฟให้
ที่ไม่เคยรู้จักฉันเลย
ขวัญ ได้ค่ะ ลาเต้ร้อน
ขวัญ ทำงานในร้านกาแฟเล็กๆภายในมหาวิทยาลัย
ไม่หวาน เธอยื่นแก้วให้เขา สบตาเขาแวบหนึ่ง ก่อนจะหันหน้าหนีอย่างประหม่า ขวัญ ตั้งแต่วันนั้นเขากลายเป็นลูกค้าประจำของฉัน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวันธรรมดาที่ฉันเฝ้ารอ ขวัญเดินผ่านบอร์ดกิจกรรมในมหาวิทยาลัย เห็นใบประกาศรับสมัครสตาฟงานวิชาการ ขวัญได้แต่พึมพำ เขาเป็นหนึ่งในทีมงานนี่นา เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะจดชื่อสมัคร เพื่อนสตาฟ ขวัญไปส่งเอกสารนี้ให้พี่ภีมหน่อยสิ ขวัญ ได้ค่ะ ขวัญถือเอกสารเดินไปหาเขา ขวัญ พี่ภีม นี่เอกสารค่ะ ภีมหันมารับ ยิ้มเล็กน้อย อ๋อ ขอบคุณนะ ขอโทษที ชื่ออะไรนะ ขวัญชะงักไปเล็กน้อย ขวัญค่ะ ภีม อืม ขอบคุณมากนะขวัญ ขวัญ เขาจำชื่อฉันไม่ได้ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่รู้จักกันเลยใช่ไหม ขวัญนั่งที่ร้านกาแฟ และมองที่ภีมนั่งหัวเราะกับเจนอยู่ไม่ไกล เพื่อนพนักงาน ดูเหมาะกันดีเนาะ ภีมกับเจน ขวัญได้แต่ฝืนยิ้ม แล้วก็ตอบว่า อืม ขวัญ ฉันบอกตัวเองให้เลิกมองเขา แต่ใจมันไม่ฟังเลยสักนิด ขวัญพูดกับตัวเอง ทำไมถึงตัดใจไม่ได้สักทีนะ ขวัญนั่งเขียนจดหมายบนโต๊ะเล็กในห้องพักนักศึกษา ขวัญ ภีม นี่อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ฉันได้พูดกับเธอตรงๆผ่านตัวหนังสือ ขวัญใส่จดหมายลงในถุงกาแฟและยื่นให้ภีมที่มาซื้อในวันสุดท้ายก่อนเขาจะเรียนจบ ขวัญ ลาเต้ร้อนไม่หวานค่ะ ภีม ขอบใจนะ ขวัญ เขารับไปโดยไม่รู้เลยว่าข้างในมีหัวใจของฉันอยู่ทั้งดวง1 ปีต่อมา ขวัญทำงานเป็นบรรณารักษ์ในห้องสมุดเล็กๆ เสียงกระดิ่งประตูดังขึ้น ภีมเดินเข้ามา ภีม ขวัญเหรอ ขวัญตกใจเล็กน้อย พี่ภีมเหรอ ภีม ในที่สุดก็เจอเธอจนได้ ฉันเพิ่งได้อ่านจดหมายนั้นเมื่ออาทิตย์ก่อน เพื่อนเป็นคนเก็บไว้ แล้วลืมให้ฉัน ขวัญหัวเราะเบาๆ ฉันไม่คิดว่าพี่จะได้อ่านด้วยซ้ำ ภีม ขอโทษที่ไม่เคยเห็นเธอเลย ทั้งที่เธออยู่ตรงนั้นมาตลอด ขวัญยิ้มจางๆ มันไม่ใช่แค่ความผิดของพี่หรอกค่ะ แค่ฉันเลือกจะรักเงียบๆเอง ภีม เรากินข้าวกันไหม ฉันอยากทำความรู้จักกับเธอในตอนนี้ ขวัญ บางทีรักข้างเดียวอาจไม่ได้จบลงด้วยการสมหวัง แต่มันก็ไม่ได้จบลงด้วยน้ำตาเสมอไป